แต่สาธุนพุทนบริษัทท่างหลายการบันทึกเสียงวันนี้ก็คงเป็นวันที่8ตุลาคม2527 26สำหรับพศนี่จะเลยๆไปเรื่อย <c oughs> เป็นนั้นว่าเป็นวันที่8ตุลาคม2526ขณะที่บันทึกนี้อาการป่วยไข้ไม่สบายยังมีมากอยู่แต่ก็ทำ เท่าที่ทำก็เพราะว่าถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับธรรมะจิตใจเป็นสุขสุ่มเสียงก็อาจจะไม่ดีตามสมควรเพราะแหบแพงมากก็ไม่เป็นไรทำไปเพื่อเป็นการสนองคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตังทรงให้ความวิชาความรู้ไว้ตามสมควรถึงแม้ว่าความรู้นี้จะเป็นการเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ให้กันได้ไวตามที่มีสำหรับวันนี้ก็อยาขอต่อเมื่อวานนี้เ <c oughs> มื่อวันก่อนพูดไว้ถึงเรื่องของของเปลือกแข่งความดีสำหรับเรื่องราววันนี้ขึ้นต้นตามนี้ตามพระไตรปิฎกเล่มที่11หน้าที่27 ในเรื่องราวขคนนิโครทัปริภาชกหรือว่าโอทอมบิกาโสดแต่งกล่าวว่านิโครทัปริภาชกกล่าวทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตะบะเป็นกริยาที่ถึงแก่นหรือถึงยอดด้วยเหตุเพียงเท่าไรขอประทานบรอกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงให้ข้าพระพุทธเจ้าถึงยอดถึงแก่นแห่งการนายบาปได้เถิดพระเจ้าข้าสมเด็จพระผู้มีพระาพาตัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้ <c oughs> เป็นผู้ซึ่งวอนแล้วด้วยซึ่งวอนสี่ประการแล้วก็ซึ่งวอนสี่ประการนั้นเป็นเช่นไหนก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าดูก่อนนี้ครูทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตะบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการข้อที่กล่าวต่อไปนี้จงเป็นลักษณะของเขาเพราะเป็นผู้มีตะบะเขารักษายิ่งซึ่งศีลไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวเขาเสพเสนาสนะอสงัดเป็นต้น <c oughs> และเขาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจทําให้ปัญญาถอยหลังมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งที่สที่สาที่สีทั่วไปเขาย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากคือลึกถึงชาติที่หนึ่งบ้างที่2บ้างที่สบ้างที่4บ้างที่5บ้างเป็นต้น แล้วก็สิบชาติบ้างยี่สิบชาติบ้างสามสิบชาติบ้างสี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้างร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้างตลอดสังวตกับเป็นอันมากตลอดวิปัตกกบเป็นอันมากตลอดสังวัตกับเป็นอันมากแล้วก็ในภพน้นเรามีชื่ออย่างนี้มีโครอย่างนั้น มีผิวพันธ์อย่างนี้มีอาหารอย่างนั้นสเสวยสุขสเสวยทุกอย่างนั้นมีกําหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วไปเกิดในภพโน้นมาในภพนั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้น <c oughs> มีผิวพันธ์อย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นสเสวยสุขสเสวยทุกอย่างนั้น มีกำหนดเพียงอายุเท่านั้นครั้นจุติจากภาพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้เขาย่อมลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยบริการชนีทรงกล่าวว่าดูก่อนนิครธทะท่านจะสำคัญข้อความนี้เป็นเช่นไหนถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะ จะบริสุทธิ์หรือไม่ตอนน้โครธากลับทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะบริสุทธิ์แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หามินได้เป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงเกณน์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดว่าดูก่อนนิโครธะ การในบาปด้วยตบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกริยาที่ถึงยอดหรือถึงแก่งก็หาไม่ได้ที่แท้เป็นเพียงถึงกระพีเท่านั้นอรันดาท่านพุทธบิษัทต,ตอนนี้ก็มาย่ําเท้ากันตรงนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าจะเลยไปสล้ก็จะเคยเข้าใจยากกรวมความว่าสมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าทรงตรัสก,กนิโครทะ สิ่งวันก่อนโน้นท่านได้พูดถึงเปลือกแล้วถึงกับถึงถึงอะไรถึงสกเก็ดแล้วถึงเปลือกมาก่อนมาในตอนนี้องค์สมเด็จพระจินาวรทรงตรัสถึงกับพีของความดีที่เป็นองค์ทรงตรัสสำหรับกับพีของความดีนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทขอบรรดาเพื่อนพิสุทสมนเนินทั้งหลาย อุบาสุอบาสิกาทั้งหมดขอได้โปรดจงอย่าลืมสะเก็ดของความดีเรื่องการถอยหลังการปฏิบัติเนี่ยมีความสำคัญมากอันดับแรกถอยหลังไปว่าตอนไหนที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาทรงตัดว่าจริยาของพราหมณ์ผู้มีความเปลือยไร้มัญญาต การปฏิบัติทั้งหมดเป็นของใช้ไม่ได้นั่นหมายความว่าไม่ใช่เพ็นอุบกิเลสอย่างเดียวมันเป็นกิเลสหนามากเส่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงตรัสว่าจงอย่าทำอย่างนั้นที่ท่านว่าไม่ดีนี่เราต้องไม่ทำ แล้วต่อมาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดว่าเป็นจริยาของผู้ทรงตบะคือความดีทำถูกต้องแต่ว่าเป็นอุักิเลสนั่นคือทำถูกแต่ใจไม่ดีใจมีความโอ้โอวดปรารถนาการนิยมส่งเสริมของบุคคลอื่นต้องการให้เขามีความเคารพนับถือ แล้วก็มีการอิจาราสิยาบุคคลอื่นเป็นต้นแล้วก็มีมานะการถือตัวถือตนเป็นพิเศษคิดว่าเราทําอย่างนี้ดีแล้วทำไมคนทั้งหลายจึงไม่มีความเคารพนับถือในเราอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ดันไปนับถือบุคคลที่ปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบมีทรัพย์สมบัติมากมีอาหารการกินมาก อย่างนี้องค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเป็นอุปกิเลสขอบรรดาเพื่อนวิสุทธมณีเนน้อมาสกบริกาถอยหลังไปจำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไว้ว่าเราจะไม่ทำตลอดไปต่อไปตลอดชีวิตสิ่งที่เราจะปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ก็คือพยายามดูสความดีขั้นสะก,กิดแต่ความดีขั้นสะก,กิดของท่านไม่มีในบรรดาท่านพุทธบริษัปทปุพเพนิวาสานุสติยานด้วยการลึกชาติได้มันก็ไม่มีผลบางท่านเวลานี้ทำกันไม้มากแล้วพราะวิาชานี้เป็นสาธารณะ <c oughs> ในสมัยปัจจุบันกำลังนี้พูดอยู่นี่เป็นเดือนตุลาคม2526การระลึกชาติก็ดีหรือว่าที่ปิปิยุคขยอก็ดีการท่องเที่ยวปริบพต่างๆก็ดีอันนี้คนทำกันเป็นได้นับแสนความจริงอาตมาที่บอกว่านับแสนนี้อาจจะน้อยเกินไปสำหรับความเป็นจริง เพราะเวลานี้บรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงรู้สึกว่าจะมีกำลังเหนือพระที่พูดนี่ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นพระความจริงเป็นเช่นนั้นพระบางท่านท่านก็นเลยไม่เชื่อความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนมา หาว่าเป็นอุปาทานบ้างหาว่าเป็นโอพาตบ้างหาว่าทำนอกเหนือไปบ้าง <c oughs> ดีไม่ดีแต่มาเองก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อดโอตริมนุสธ,ธรรมบ้างแต่ข้อนี้ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายพลมีญาติโยมพุทธบริษัทเป็นพยาน เรื่องการกล่าวหากันเป็นของธรรมดาของบุคคลเลวก็ดูในด้านเอาอป,ปุิกิเลสบรรดาญาโยมพุททบริษัทจะเห็นว่าคนเลวนะ่ะเขาไม่มองเห็นคนดีว่าดีอัตมาเองก็มันยอมรับว่าตนเองเป็นคนดี <c oughs> แต่ความรู้ที่องค์สมเด็ดจระชินาสีให้มาก็มาแบ่งกันทําได้เล็กๆน้อยๆก็มาแบ่งกันตามกําลัง เจนิงขอบรรดาเต็มพุทธบริษัททุกท่านจงสงวนความดีขั้นสะเก็ดไว้และก็มีหลายท่านที่กลับไปบ้านบอกทำไม่ไหวก็เลยพระบางท่านบอกว่าไอ้การฝึกโมโนยิธินี่เป็นการสะกดจิตเอาคอนนั้นอีกก็รู้สึกว่าหลวงพี่เหลืองนี่แกนหนักมากอยู่สักหน่อย พระกาสาวพัฒเป็นธงชัยของพระอรหรันต์เป็นปัจจัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านมีความเคารพนับถือยังชีวิตอยู่ด้วยความสุขยังชีวิตอยู่ด้วยต่างบังกำลังความดีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัท แต่ว่าควรที่จะทรงความดีที่องค์สมเด็จพระทรงส์ัสดติโสภาคมอบไว้แทนเป็นการสมควรการกระทําตนอย่างนั้นบรรดาแานพุทธบริษัททุท่านเขาเป็นผู้ประกอบด้วยป,ปกิเลสอย่างหนักไม่เข้าถึงแม้แต่สะเก็ดของความดีในพระพุทธศาสนาที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดให้ใครโกรธ พูดในท่านนั้นหลายมีความรู้สึกตัวว่าการที่คนจะพูดยังไงคนในโลกนี้ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปด้วยเครื่องแบบเครื่องแบบไม่ใช่เป็นเครื่องวัดความดีการวัดความดีที่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นบิสุทธิสมณนนอิอมบาสุบาติกา ที่เป็นสาวกองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรก็จงอย่าถืออย่าทำลายสเก็ตของความดีอย่าไปนิยมชมชอบอุปกิรล,ลสรักษาสเก็ตให้ทรงตัวหลังจากนั้นก็เข้ามารักษาเปลือกให้ทรงตัวเปลือกทรงตัวก็คือศีล <c oughs> เราจะไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง <c oughs> สำหรับครูวัิจะต้องมีศินห้าบวกบวกรรมบท1สิไม่เช่นนั้นความเรียบร้อยของจิตจะไม่มีจะน้อยเกินไปต้องรักษากายวาจาใจาให้เรียบร้อยจริงๆไม่เบนเบนเป็นภัยกับใครทั้งหมดแล้วก็พิสุสมมเนรต้องทรงศีลให้ครบถ้วนพิสุพร้อมในศีลท่านละอภิสมาจารย์ เซมนสินสิบล้อมด้วยเสกีวัด75อันดับแรกต้องเป็นอย่างนี้นะครับและตอนต่อไป <c oughs> ก็ทุกท่านพยายามระงับติวอนห้าประการดิวอนห้าประการหนึ่งก็หนึ่งมีความพอใจในการมาคุณผมจะมาธิบายสอง เราต้องขอบโทษหนึ่งต้นระงรับความพอใจในกรมกคุณสำหรับเครว่าที่แต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานยามปกติอาจจะมีความพอใจแต่ว่าเวลาที่จะปฏิบัติทำความดีระงรับความพอใจเสียสำหรับวิสุทธิสมณเณรยังตัดไม่ได้ต้องพยายามระงรับไว้เป็นปกติเพราะเราเป็นปูชนียบุคคล อย่าปล่อยให้ใจดินน้นรนเป็นได้ของกามาคุณมันจะเลวเราไม่ใช่ครวาสในเบรคการในสองฆราวาสก็ดีพระก็ดีเทงก็ดีต้องพยายามระง,งับความโกรธความย่บาด <c oughs> ที่ผมถือว่าต้องระง,งับก็เพราะว่าบางทีเราจะตัดไม่ได้กา玛คุณก็ดีความโกรธความเย่ำบาดก็ดี จะตัดกันได้จริงๆต่อเมื่อถึงพระอนาคามีผลในเมื่อเรายังเป็นปุถุชนหรือว่าผู้ปฏิบัติถึงมรรคเบื้อตนยังตัดไม่ได้เมื่อยังตัดไม่ได้ก็ปล่อยให้มันดิ้งคึกคักคึกคักอยู่นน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 ในใจเหมือนเขาขังเสือไว้ในกรงจะปล่อยให้มันโดดออกมาทางปากจะปล่อยให้มันโดดมาทางกายอย่างนี้ใช้ได้ ยังชื่อว่าเป็นปูชนียบุคคลชั้นผู้น้อยคือชั้นสเก็ตเป็นสเก็ตขึ้ความดีในพระพุทธศาสนาก็พอใช้ได้แล้วก็ต่อไประง,งับความง่วงเหงาห่อนนอนขณะที่ปฏิบัติปฏิบัติความดีเรื่องความง่วงเหงาห้อมนอนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นมิสูสมณีก็ดีเป็นพระละไวาก็ดีโปรดทราบ ว,ว่าการง่วงกับการเพลียมีการในในคล้ายคลึงกัน่ <c oughs> ังนั้นการปฏิบัติเพรอกรรมฐานจะเป็นด้านใดเขาตามให้รักษากำลังใจแค่จิตเป็นสุขด้านกายต้องระวังให้มากอย่าฝืนกายตามที่องค์สำเร็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดว่าให้เว้นหนึ่งอัตตะกรรมฐานนิยค จงอย่าทำตนถึงขั้นทรมานอย่าตั้งเวลาเกินพอดีบางท่านตั้งเวลาไว้เท่านี้ถ้าเวลายังไม่ถึงกำหนดเราเลิกไม่ได้เสียสัจจะอย่างนี้ใช้ไม่ได้และบางท่านเวลาจะปฏิบัติจะทำเพระตั้งใจอยากได้เกินไปถ้าอาการแนวสำเร็จก,การนี้มีอยู่กับบคุคคลผูาา้ใดบคุคคลผู้นั้นไม่มีผลในการปฏิบัติ องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิสุภคตัดไว้ตั้งแต่วันแรกแสดงวัธรรมเทศนากับปัญญวักีฤษีทั้งห้าให้เว้นส่วนสุดสำเัาการนิเสียแล้วก็พยายามทรงกำลังแค่มัชฌิมาปฏิปทาคือทำใจสมบัดบายพอจิตเป็นสุขแต่เห็นจิตมันจะฟุ้งซ่านทนไม่ไหวก็เลือกเสียพักผ่อนก่อน วันเวลาไม่มีเท่านั้นถ้าคืนทําไปจะเกิดเครียด <c oughs> ถ้าทนต่อการเครียดไม่ช้าก็จะเป็นโรคเส้นประสาทที่ก็บอกว่าปฏิบัติกรรมาฐานเป็นคนบ้าเนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างนี้คัดค้านคือต้านทานคําแนะนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ได้ปฏิบัติตามพระองค์ก็เป็นเหตุให้คนเล่าลือกันว่าการจเจริญกรรมาฐานบ้ามาก ไดความจริงการเจริญพระกรรมาฐานเขา้าระงับความเป็นบ้าณข้อต่อไปก็ได้กว่าได้แก่อุตจักรกุขจารมณ่พงซ่านลำคาญนี่การปฏิบัติต้องหลีกเลี่ยงการพุ่งซ่านลำคาญแต่ว่ากำลังใจของเราบรรดาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมันชิงกับการพุ่งซ่านลำคาญมามาก ฉะ่นั้นเราก็ต้องเชื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคถ้าปฏิบัติไปถึงมันฟุ้งซ่านมากเกินไปก็เลิกียก่อนพักผ่อนให้เป็นสุขเวลาใจสบายยก็เริ่มทมําใหม่อาตมาคิดว่าตอนหัวค่ํแเราเหน็ดเหนื่อยมาจากการงานมาก <c oughs> ควรรักษากําลังใจพอสมควร ถ้านอนภาวนาให้หลับไปได้ยิ่งดีถ้าจะหลับปล่อยให้หลับไปเลยอย่ายั่งตัวไว้เวลาที่ภาวนาอยู่ถ้าจิตไม่ถึงฌานมันจะไม่หลับถ้าจิตถึงฌานมันตัดหลับทันทีและก็ท่านถือกันว่าขณะที่หลับอยู่นั้นจะถือว่าเป็นจิตทรงฌานตลอดเวลาหลับกี่ชั่วโมงก็ตามทรงฌานเวลาเท่านั้น ถ้าเราตื่นมากําลังใจจะมีความสุขหลังจากนั้นก็ภาวนาต่อไปหรือพิจารณาต่อไปจะภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงเป็นเรื่องความพอใจของบุคคลผู้ปฏิบัติให้เรือกเอาตามชอบใจถ้าร่างกายอยากนั่งก็นั่งมันไม่อยากนั่งอย่างเพียก็นอนนั่งนอนยืนเดินมีผลเสมอกัน นั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งพระเพียบนั่งคัตมามัดนั่งห้อยขาก็ได้ทุกอย่างเองกายนอนก็ได้ยิยงก็ได้จงกรมคือเดินก็ได้ตามใจชอบตอนเชา้ามืดทำจิตทาให้สง,สงบที่สุดอารมณ์จะทรงตัววันทั้งวันวันนั้นกิเลสของจิตจะบาง อาตมาจะไม่ขอพูดว่ากิเลสกิตว่างจากกิเลส <c oughs> หรือว่ากิเลสว่างจากจิตถ้าทําจิตสงัดถึงที่สุดในเวลาเช้หมดุดให้เต็มอัตราตามความตาม,ามความสามารถที่ทําได้วันนั้นทั้งบันกิเลสของจิตจะบางอารมณ์จะเป็นสุขมากและปัญหาเฉพอหน้าเกิดขึ้นจะตัดสินใจได้โดยฉับพลันและก็ถูกต้อง นี่เป็นวิธีปฏิบัติและข้อสุดท้ายวิจิกิจฉามานิวรลห้าประการความสงสัยในผลของการปฏิบัติจงอย่ามีเพราะการที่เรายังไม่ปฏิบัติกิเลสมันมากจะมีอารมณ์อย่างหนึ่งเมื่อปฏิบัติมาแล้วกิเลสมันบางลงจะมีอารมณ์อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันอารมณ์จะเบาและมีการคล่องตัวความเป็นทิพย์เกปรากฏ หลังจากนั้นนี่เป็นเป็นเปลือกนะที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ทรงพรมีหารสี่ก็ไม่ขออธิบายมากหนึ่งจิตมีความรักคนสัตว์ทั่วจัก,กรวาลทั่วโลกสองจิตมีความสงสารคนสัตว์ทั่วโลกปรารถนาให้มีความสุขถ้าช่วยได้เราช่วยช่วยไม่ได้ตั้งใจจะช่วย สามจิตมีความอ่อนโยนไม่ช้าได้เสียใครเมื่อคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วยสอารมณ์จิตวางเฉยเมื่อเขาเพื่องพรำเราไม่ซ้ำเติมอารมณ์ทั้งหมดนี้เป็นจุดความดีขั้นขั้นเปลือกขวันดาเพื่อนบิส,นนบสุสมเณรอุบาสกอุบาสิกาจงทรงกำลังใจให้ดี <c oughs> ถ้าทรงกำลังใจได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราจะฝึกปเุเพนิวาสา,านุติญาณเป็นของไม่ยากแต่ก่อนที่จะฝึกปเุเพนิวาสา,านุติญาณก็ถอยหลังไปจุดหนึ่งท่านบอกว่าอุทวงกาอย่างบนิธายะเข้าไปในที่สงัดตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันรักษาอารมณ์สมาธิอย่างใดอย่างหนึ่งที่ศึกษามา <c oughs> ว่าการปฏิบัติแบบนี้ต้องหาครูและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าไม่หาครูสมัยก่อนถ้าแนะนำทำกันเอง <c oughs> ก็ต้องใช้เวลากันเป็นปีๆไม่ใช่ใช้เวลาเป็นเดือนบางคนสิบปียี่สิบปีจึงได้แต่ว่าเวลานี้ถ้าหาครูครูสอนมีเยอะ ไม่ใช่ว่ามีแต่วัดท่าสูงหลายสำนักท่านก็ปฏิบัติกันท่านทํากันในความดีนี่ไม่ใช่มีที่แห่งเดียวมีทั่วประเทศไทยนอกประเทศไทยก็ยังมีใกล้ที่ไหนไปที่นั่นอย่าลืมมารักษา,ากำลังใจแค่สะเก็ดกแค่เปลือกให้ทรงตัวให้ได้นี่วนแค่ระง,งับเราตัดไม่ได้แน่ แต่พรมมีหารสีต้องทรงตัวแล้วก็ถ้าอารมณ์เป็นอย่างนี้การเริ่มต้นของสมาธิจะง่ายมากว่าการทรงตัวของจิตแบบนั้นอารมณ์ตามปกติเป็นฌานสมาบัติอย่างน้อยอารมณ์ปฐมฌานก็ดำรงอยู่กับใจนี่กำลังอารมณ์ปสมิทานดำรงกับใจแล้วการปฏิบัติในขั้นปุเพนิวาสานติยาก็ดี ในทิพยคุยยนก็ดีเป็นของไม่ยากแต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงจัดตามที่พระองค์ที่ทรงบรรลุมาเพราะในตอนตอน้นองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าได้ปบเพนิวาสานุตติยากรนโนทติยานก่อน <c oughs> องค์สมเด็จพระพิชพิชญินวร์จะใ้ใช้ปุบเผยิวาสารติยานถอยหลังชาติที่เกิดมาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งปุบเผยิิวาสารติยานนี้เป็นครูสําคัญสําหรับจิตใจของเราจะทําให้เราไม่เกาะชาติไม่เกาะพบเพราะถอยหลังลงไปเราจะพบว่าคนใดในชาตินี้ที่ก็มีศักดิ์ศรีดีที่สุด รวยที่สุดมีอำนาจวาสนาบารมีดีที่สุดหรือปัญกลางหรือจนเราถอยหลังลงไปเราจะพบว่าเราก็เคยเป็นคนประเภทนี้มาแล้วบางทีเราไปพบสัตว์ใจชานที่น่ารักและน่าเกรดถอยหลังชาติลงไปแล้วก็จะพบว่าเราเคยเป็นมาแล้ว ถ้าถอยหลังลงไปอีกต่ำลงไปเป็นเปรตก็ดีสุรกายก็ดีเป็นสัตว์นรกก็ดีเราก็เป็นมาแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมก็ดีแล้วก็อย่าทราบว่าเราก็เป็นมาแล้วเป็นไปเป็นมาบันเวียนไปเวียนมาอย่างนี้มีสุขบ้างทุกข์บ้างส่วนใหญ่เป็นทุกข์ไม่ใช่สุขถ้าขณะใดไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเวลานั้นเราเป็นสุขขณะใดถ้าไปเกิด เป็นสัตว์นรกเป็นสุรกายสัติ์ฉันเป็นมนุษย์เรามีทุกข์จากนั้นอารมณ์นี้จะเป็นการกรรมจัดใจของเราเองให้เป็นเหตุไม่ติดชาติไม่ติดภพต่อไปแล้วตัดมานะทิฏฐิการถือตัวถือต,ตนเป็นผลที่เข้าถึงอนาคามีได้ง่ายขอโทษเป็นผลที่บรรลุมรรคผลได้ง่าย ท่าเราจะคิดว่ากามาคุณเป็นของดีประเภทไหนล้วงลงไปเห็นว่ากามาคุณเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายมากเต็ไมไปด้วยความสุขกปรกโสโครกเป็นปัจจัยของความทุกข์ความโกรธความยบาดเป็นผลบริการใด <c oughs> บางครั้งเราต้องตายเพราะความโกรธเราต้องตายเพราะความรักที่เป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธ เราต้องตายเพื่อความร่ำรวยที่เป็นเป็นปัจจัยให้เกิดความโกรธนี่เราต้องตายเพราะการหวงแหนทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็รวมความการเกิดมานี้ไม่มีอะไรดีความรักก็ดีความแล้วโลภต้องการความร่ำรวยก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีดีอะไรเลยถ้าเราหลงการเกิดว่ามันดีอย่อยางนี้เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด อละบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทคัดเศษหน้านี้ยังไม่พูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าวิธีปฏิบัติถ้าพวกเราเราไปจับปุเพนิวาสานิตยานอันดับแรกจะลำบากมากก็จะพูดต่อไปในคัดเศหน้าความจริงปุเพนิวาสนานิตยานิยานแปดเราจะได้โดยกำลังของทิพยคุยานเป็นเบื้องต้น ถ้าเราสามารถทำทิพยญญาเนเบื้องต้นให้เกิดขึ้นเราก็สามารถจะทำจุตูปปาฏิยานคือการรู้การตายและการเสดเกิดของสัตว์เจตบุบริยานบริยานการรู้จิตของคนว่าจิตคิดดีแืะคิดเลวมีกิเลสมากและมีเกียริน้อยปุเพนิวาสารติยานสามารถรึกชาติได้ อาตีต่างสิญาณนยเหตุการณ์นในอดีตอน,นาคตต่างสิญาณนยเหตุการณในอนาคตปัจจุบันนังทิ่ญาณนยเหตุการณ์ปัจจุบันญาถากรรมตายญาณรู้จักผลของกรรมที่ให้โทษและให้คุณอลบันดาญาโยมพุทธบริษัทเวลามันหมดคัดเสร็จด้านหน้าอีกด้านหนึ่งฟังกันต่อไป ว่าผลของการปฏิบัติในข้างเข้าถึงขัง้นทิพุยานที่องค์สมเด็จพระพิตตมานทรงตรัสว่าถึงแก่นนะเป็นเช่นไหนการที่เราได้ปุเพนิวาสานุติญานสมเด็จพิธิมานกล่าวว่าเป็นผู้เข้าถึงกับพีความดีในพระพุทธศาสนาเท่านั้นอรบรรดาญาตโยมพุทธบริษัททุกท่านเสียงมันก็แย่ <c oughs> กำลังไม่มีเสม,ม้อผมินิคอก็ขออําอลาบรรดาญาตโยมพรบิษัทก่อนขอบรรดาสาวกโคงองสมเด็ดจพระจินนวรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปูลผลมีความประสงค์สิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสด,ดี